สวัสดีค่ะ เอามาก่อนสวัสดีครับกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขวัญจะมาแนะนำให้รู้จักกับลูกชายคนเก่งของขวัญเลยอย่าเพิ่งกิน นี่ชื่อบักกี้หรือ Starbucks นะคะ สวัสดียิกยิกอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรเลยคือบักกี้อยากกินขนมชิ้นนี้ กิน นะคะ อันนี้ก็เป็นขนมที่น้องแมวเขาจะชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็น cat snack ของ Pet 8 นะคะ ก็จะมียี่ห้อนี้นะคะที่บักกี้เนี่ยชอบกินมากๆกับอีกยี่ห้อหนึ่งคือยี่ห้อจินนี่นะคะ ก่อนที่บักกี้จะมาสวัสดียิกได้อย่างเงี้ยนะ คือเราแบบก็ต้องผ่านการฝึกฝนนะคะ แล้วก็ใช้ความอดทนกันมาเหมือนกันนะคะ คือแรกๆเนี่ย ครั้งแรกๆบักกี้ก็ ไม่ค่อยทำเหมือนกันนะคะ แต่เราก็จะแบบพยายามเนี่ยก็ถือขนมอุ้ยอันนี้คือฝึกแล้ว ก็คือพยายามถือขนมไว้ด้วยมือข้างนึงแล้วก็จะบอกว่าบักกี้ขอมือบักกี้ขอมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะรู้ว่าการที่ให้มือเนี่ย คือเขาจะได้รับขนมเป็นของตอบแทนนะคะ เขาก็จะให้มือเรานะคะ แต่หลังๆมาเนี่ยบักกี้ก็คือจะฉลาดจะรู้เองนะคะ คือไม่ต้องขอมือ พอเขากินหมดเนี่ยเขาก็จะมาแบบขอเอง ขอขนมเองนะคะ โดยที่เราแบบไม่ต้องบอกว่าบักกี้ขอมืออะไรอย่างเงี้ย บอกเนาะว่าการที่จะฝึกฝนน้องแมวเนี่ย เราจะต้องแบบใช้ความอดทนแล้วก็ใจเย็นมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นเราอาจจะหงุดหงิดได้ทั้งคนทั้งแมวนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะมีกิจกรรมยามว่างกับลูกๆที่น่ารักที่บ้านอย่างนี้นะคะ ก็ลองแบบซื้อขนมมาให้เขากินเล่นอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับขวัญถุงนี้เนี่ยซื้อมาที่พารากอนนะคะ อันนี้ก็ 39 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่พารากอนพวกร้านขายอาหารสัตว์นี่ก็ขวัญเชื่อว่าน่าจะราคาย่อมเยาวกว่านี้นะคะ หรือเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ แต่เผอิญแบบบักกี้เขาชอบตัวนี้ที่สุดนะคะ แมวที่ น้ำหนัก 3-6 กิโลกรัมเนี่ยไม่ควรกินเกินครั้งละ 6-12 ชิ้น ซึ่งหมายความว่าหนูกำลังกินเกินอัตราศึกแล้วค่ะบักกี้ พอแล้วครับ บักกี้พอแล้วเนาะ พอแล้ว โอ้ยพอแล้วลูก แม่ปิดซองแล้วนะ แม่ปิดซองแล้วงี้งี้งี้ ไหน ต้อง bye bye ก่อน bye bye สวัสดีขอบคุณผู้ชมก่อน เนี่ยที่บอกก็โอ้ ขอบคุณเนี่ย ขอบคุณนะครับนี่อย่างเงี้ย ขอบคุณนะครับที่ติดตามบักกี้ฝาก subscribe บักกี้ด้วยนะครับ bye bye bye